ยังไงบ้างคะชีวิตตอนนี้ข้องบีม
เย โอเคครับ ชีวิตตอนนี้ของบีมก็เหนื่อยหาตังค์นี่แหละครับ ก็ทำธุรกิจหลายอย่างครับ แล้วก็ล่าสุดก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เปิดกิจการบีมก็จะมีร้าน wrap รถยนต์ด้วย หลายคนไม่รู้ชื่อว่า Wrap Premium เมืองทองธานีนะครับ อยู่บน Beehive ชั้น สอง ตรงฝั่งลานจอดรถเมืองทองธานี แล้วก็จะมีอู่รถยนต์ครับ ชื่อว่า เอ เอ็น พี Performance จะทำ modify รถ Audi อย่างเดียวนะครับ เป็น specialist ก็คือทำแต่รถ Audi ครับ แล้วก็รถยุโรปบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีกิจการที่บ้านครับ ก็ขายอะไหล่รถยนต์อย่างที่ทราบอยู่แล้วทำส่งประกันภัยขายส่ง แล้วก็ขายทั่วประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นครับ
ก็ช่วยดูแลหมดเลย
ช่วยดูแลหมดเลย
โอ้ยแค่นี้ก็ยุ่งแล้วนะ
อยากได้งานแสดงอีกเยอะๆครับ ยุคมันเริ่มเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวนี้การแสดงของเราเราก็เหมือนปรับเปลี่ยนบทบาทมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วซีรีส์เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวายมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เปิดใจรับลองดูอะไรอย่างนี้ครับ
เห็นว่าไปเล่นซีรีส์วายก็ feedback ดี
ครับ feedback ดีแต่ว่าเราเป็นวายไปเล่นบอสเนาะก็ไม่ได้แบบเข้าคู่วายอะไรอย่างงี้แต่ว่าด้วยด้วยด้วย character และด้วยฐานแฟนที่มีอยู่ทั่วโลกอย่างเงี้ยเราก็ได้แฟนคลับมาจากต่างประเทศเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นบราซิล อุรุกวัย ชิลี ไอรานหรืออิหร่านนะฮะหรือว่าจะเป็นอิสราเอล ไต้หวัน อินโด อินเดีย คือทำให้รู้ว่าซีรีส์วายที่ผมเล่นไป Jack and Joker เนี่ยมันไปทั่วโลกจริงๆครับก็รู้สึกดีมากๆที่มีแฟนคลับต่างประเทศด้วย
เห็นว่าไปโปรโมทหนัง Netflix ด้วย
ใช่ครับบีมไปเล่นของ Netflix ก็คือภาพยนตร์ที่เรื่อง Love Two หรือว่าที่รักบีมได้ไปเปิดตัวที่บราติสลาวานะครับประเทศสโลวาเกียหรือสโลวักก็เขาให้การตอบรับนักแสดงไทยดีมากๆนะครับแล้วก็ทั้งผู้จัดไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนที่นั่นก็มาสัมภาษณ์เราก็มีบีมด้วยและน้องเบลล่าบุญแสงด้วยน้องเบลล่าอีกท่านหนึ่งที่ไปเล่นเรื่องนี้ด้วยกันครับเป็นนักแสดงไทยสองคน
ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบเล่นหลากหลายอยู่เนาะ
เล่นหลากหลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้สามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีงานเนี่ยครับ <laughs> เราก็ต้องกระจายไปที่อื่นแล้วก็ก็ยังดีที่ได้โอกาสนะฮะปีหน้าก็ยังว่างอยู่นะครับผู้จัดทั้งหลายอย่าลืมบีมนะครับ <laughs>
ก็คือก็อยากเล่นบทแบบไหนคะ
บีมเล่นได้ทุกบทเลยจริงๆแต่อยาก challenge เนี่ยก็อยากไปวายนะครับก็อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันก็ต้องเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆแล้วก็บทบาทของบีมส่วนใหญ่บีมเล่นร้ายมาโดยตลอดเนาะบางทีเล่นดีไปไปตบท้ายร้ายปลายหรือร้ายมาตลอดตบท้ายดีก็มีก็เลยบอกว่าเราหลากหลายเราเล่นได้หลายแบบ
อยากเล่น love scene กับชายหนุ่มเหรอคะ
<laughs> เริ่มซีรีส์ชายหนุ่มจริงๆแล้วผมอ่ะได้ไปถามน้องๆนะครับที่เล่นซีรีส์วายทำให้รู้ว่ามันคือ mindset แล้วก็การเข้าคู่เวิร์กช็อป การที่เราเราต้องไม่มีแบบสื่อคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบบีมมองว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันแบบเอ่อถ้าเราเรียนรู้หรือว่าถ้าเราแบบเอ่อได้เวิร์กช็อปเนี่ยเราเล่นได้อย่างแน่นอนครับพี่บง
ก็แบบว่า ก็แบบรอรองานใหม่ๆเข้ามาเนาะ
แล้วงานใหม่ๆครับก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์มี Bangkok Gangster ที่แบบถ่ายไปแต่ยังไม่เรียบร้อยแล้วก็มี Jack and Joker นี่แหละ You Steal My Heart ที่แบบดังไปทั่วโลกแล้วก็มีฐานแฟนคลับทั่วโลกครับซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกดีมากๆกับเรื่องนี้ครับ
แล้วเป็นไงคะแต่งงานมาเก้าปีแล้ว
ครับแต่งงานมาเก้าปีก็ ก็เหงาเหงากันนะฮะทั้งคู่ก็ยังไม่มีลูกแต่ว่าก็ด้วยงานด้วยเศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่างครับเราก็พยายามแบบทำให้มันดีที่สุดในทุกวันในทุกปีครับอืม
ภรรยามาช่วยดูธุรกิจอะไรด้วยเปล่าคะ
ชาชาดูบัญชีให้ครับเขาก็ช่วยดูภาพรวมอะไรเงี้ยมีอะไรเขาก็ติบีมติงบีมอะไรเงี้ยฮะเราก็เข้าเข้ากรอบเข้ารูปแล้วก็อยากทำให้มันทุกอย่างที่เราทำมันมีผลกำไรหรือว่าไปได้ด้วยดีคือก็ต้องบอกเราทำเป็นธุรกิจนะครับมันก็ทำอะไรที่ long term ระยะยาวก็พยายามใจเย็นกับมัน
เป็นไงคะชีวิตคู่กับน้องชาชาเป็นไงบ้าง
ชีวิตคู่ดีครับต้องถามแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมองว่าดีหรือเปล่าแต่ผมว่าผม happy ดีในทุกวันที่กลับมาบ้านเจอเขาทุกวันทุกอย่างมันยัง happy มากๆครับ
อืมมีหลักการใช้ชีวิตคู่ยังไงคะ
หลักการใช้ชีวิตคู่เหรอครับ
ค่ะ
ผมว่าต้องฟังเยอะๆครับแล้วก็เอ่อ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยครับคู่ทุกคู่ผมว่ามันทะเลาะกันหมดแหละมันก็ต้องมีแบบความเห็นไม่ตรงกันเนาะ แต่บีมว่าถ้าเราปรับตรงกลางกันแล้วก็หาเหตุหาผลกันมันก็จะดีที่สุดไม่ได้ใช้อารมณ์นำครับ
ใจเย็นลงมากไหมคะ
บีมใจเย็นลงมากนะผมว่าพี่ๆก็น่าจะเห็น
ตั้งแต่แต่งงาน
character บีมแบบเปลี่ยนไปเยอะอะบีมแบบ ผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบด้วยชาชาเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในชีวิตบีมทำให้บีมนิ่งขึ้นด้วยครับ ครับพี่
อืม
ด้วยอารมณ์ด้วยอะไร
ก็เขาก็ แบบว่าทำให้เราแบบคิดอะไรได้
ได้เยอะขึ้นแล้วมีเหตุและผลแล้วก็ทำอะไรไม่อยากไม่แบบเขาเรียกว่าสนุกได้แต่อย่าเดือดร้อนคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นเพราะแต่ก่อนผมทำอะไรไม่ค่อยคิดนะฮะมันๆเนี่ย
ขึ้น แต่ก่อนโอ้ยเฮลเฮลมากนะแบบว่าทำอะไรแบบว่าซิ่งซิ่ง
เฮลเฮลมันมัน ครับซิ่งซิ่ง
อืมเดี๋ยวนี้ก็คือน้อยลง
ก็เป็น character ซิ่งนี้แหละแต่ว่าน้อยลงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็บีมคิดว่าในวัยสี่สิบเอ็ดบีมอ่ะบีมก็อยากจะแบบทำอะไรให้กับสังคมหรือว่ามีอะไรช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับบีมมองว่าอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าครับ
เห็นว่าไปช่วยกิจกรรมสังคมช่วยน้ำท่วมช่วยอะไร
ใช่ไปน้ำท่วมที่หนองคายแล้วก็ไปช่วยกันมาก็ ดีดีใจครับที่แฟนคลับหนองคายแล้วก็ชาวหนองคายก็เรียกว่า มีฐานแฟนมากขึ้นนะครับแล้วบีมก็ไปช่วยหลากหลายครับไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องของคลินิกก้าวใหม่ที่ทาง สาธารณสุขเนี่ยจังหวัดแล้วก็ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยเขามีคลินิกก้าวใหม่ให้ประชาชนไปเลิกยาเสพติดฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่เสียประวัติด้วยอันนี้บีมช่วย พี อาร์ เลยแล้วกันเพราะว่าคลินิกก้าวใหม่ต้องการให้สังคมไทยและประชาชนคนไทยที่เคยหลงผิดเนี่ยอยากกลับมาอยู่ในสังคมมีอาชีพแล้วก็หลีกเลี่ยงกับยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับสามารถเดินเข้าไปเดินคลินิกก้าวใหม่ครับไปดูใน แอปฟ้าหรือ Facebook อะไรอย่างเงี้ยคลินิกก้าวใหม่มีทุกที่ทั่วประเทศไทยครับ
อื อืมชีวิตทุกวันนี้เนี่ย คิดว่าสมบูรณ์มีความสุขไหมคะ
ชีวิต ยังไม่เต็มร้อยถ้าถ้าถ้ารวมๆเราก็เทียบชีวิตเรากับคนอื่นไม่ได้เนาะแต่ในสิ่งส่วนที่เราเป็นเราก็พอใจแต่ก็อยากให้มันดีกว่านี้ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าอืมบางทีก็รู้สึกมันยังไม่พออ่ะ
ขาดอะไร
<laughs> ก็พยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มหาธุรกิจอะไรให้มันแบบเราบีซี่แล้วเราก็มีหลายๆกระเป๋าตังค์มีรายได้ให้มันมากกว่าเดิมอย่างนี้ครับ
ยังขาดอะไรคิดว่าตอนนี้
ขาดอะไรเหรอวิมว่าอาจจะ ชีวิตไม่ได้ขาดอะไรครับแต่เราไม่รู้จักพอมากกว่า ผมว่านะฮะความคำว่าพอมันก็แต่ละคนไม่เท่ากันด้วยอ่ะอืมบีมตอนนี้ก็ยังเป็นคนที่ยังไม่สำเร็จนะฮะหลายคนมองว่าบีมสำเร็จแล้วในหลากหลายอย่างงานหรือการทำงานบีมมองว่าตัวบีมเองวันรุ่งขึ้นมันก็เป็นวันใหม่อ่ะความสำเร็จมันก็คือมันอยู่ข้างหลังเสมอบีมคิดว่าความสำเร็จที่สุดมันไม่มีอยู่ที่ความพอใจของเราว่าเราพอที่เท่าไหร่มากกว่าครับแต่ว่าทุกวันนี้ตื่นมาทุกวันก็อยากพยายามทำทุกอย่างให้มันสำเร็จไปในทุกวันครับ
กระฉับกระเฉงคึกคัก
ไม่ทำก็เสียงคึกคัก ครับบางทีก็หมดกำลังใจบ้างอะไรเงี้ยแต่บีมก็พยายามทำให้มันดีขึ้นในทุกวันครับ
มีช่วงสุขภาพไม่ไม่ดีมีไหมคะ
ช่วงสุขภาพไม่ดีมีตั้งปีนี้เป็นสุขภาพแย่มากเลยครับตั้งแต่ต้นปีบีมมีปัญหาเรื่องหลังเพราะบีมขี่มอเตอร์ไซค์ล้มบ่อยทำให้หลังบีมมีปัญหาแล้วก็บีมมีปัญหาแบบภาวะซึมเศร้าบีมก็ต้องไปปรึกษาหมอแล้วก็ทานยานะครับก็ปรึกษามาสามท่านแล้วอาจารย์ก็พยายามให้บีมแบบสุขภาพจิตดีขึ้นหรือว่ารู้เท่าทันความคิดตัวเองถ้าเราหมองเราเศร้าแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงให้กลับมาอะไรเงี้ยครับขนาดคน hyper อย่างบีมยังเป็นซึมเศร้าได้เลย <laughs> โลกใบนี้มันเครียดครับมันก็ต้องแบบหาวิธีดีลกับมัน
แต่ก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ต้องต้องกินยาอยู่ไหมคะตอนนี้
ทานยาอยู่ครับตอนนี้ทุกวันนี้ก็ทานยาอยู่ ครับ
ยังไม่มีกำหนดว่าจะต้องหยุดเมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนดครับคุณหมอบอกว่าถ้าเรายังทุกข์ใจอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีพบแพทย์อยู่ทุกเดือนครับใช่ก็เป็นโรคที่อยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือว่าปัญหาซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าไม่ควรทิ้งเลยนะครับแล้วก็คนที่ถ้าไม่มีความรู้จริงๆเนี่ยไม่ควรจะให้คำปรึกษาเขาหรือมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตเพราะมันทำให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาสามารถดิ่งดาวและแย่ไปกว่าเดิมได้ครับฉะนั้นคุยกับคนเป็นซึมเศร้าต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้บีมได้เข้าใจคนเป็นโรคนี้ด้วยเช่นกันเพราะบีมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็น
โอ้เหรอเอออย่าง
<laughs> ครับ
ไม่น่าเป็นเลย
ครับ
<laughs> แต่ว่าทุกวันนี้เขาพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขทำงานทำอะไรต่าง
ใช่ครับทำงานทำอะไรให้มันมีความสุขแล้วก็ให้ทุกวันมันให้มันสำเร็จในทุกวันครับวันไหนไม่สำเร็จก็กลับมา มีที่ปรึกษาที่ดีคือชาชาเหมือนเป็นเพื่อนเป็นภรรยาเป็นทุกอย่างอย่างเงี้ยก็ก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นได้แล้วบีมก็ทุกวันนี้หลังจากปรึกษาหมอบีมก็รู้จักเริ่มพูดกับคนอื่นคือปกติบีมเป็นคนที่มีปัญหาบีมจะเก็บเงียบคนเดียวแล้วก็ทุกข์อยู่คนเดียวแต่ว่าทุกวันนี้บีมก็มีน้องๆบีมก็มีคนที่บีมพูดคุยได้มีคุณหมอด้วยมันก็ดีขึ้นที่ได้ระบายอะไรออกไปบ้างครับ
ๆปีหกแปดมีสิ่งที่อยากทำอะไรคะ
หกแปดสิ่งที่อยากทำอยากให้มันดีกว่าปีนี้ครับ <laughs> ปีนี้เหนื่อยมากจังเลยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายใจแล้วก็หลายอย่าง ก็อยากปีหน้าก็จะตั้งธงให้มันดีแล้วไปไกลกว่าเดิมครับ ก็ขอให้อวยพรผมด้วยแล้วกันนะพี่ๆนะ
ว่าจะดี หวังว่าจะดีนะ
ครับต้องดีครับ
ขอให้มีความสุขนะ
ขอบพระคุณครับพี่มงขอบพระคุณครับพี่ๆอย่าลืมโลกโลกวรจักรมาด้วยนะ
อ่า